สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่อ้อมได้สไลม์มาอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ ลักษณะของมันเนี่ยเป็นถังๆนะคะ แล้วมันก็เขียนตรงนี้ว่า Barrel O Slime แต่ว่าข้างในไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงกัน เดี๋ยวแกะเลยนะคะ ถังสีชมพูสวย แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นไง เดี๋ยวเปิดดู เปิดยากจริง ว้าว อ๋อ เป็นลักษณะเหมือนสไลม์เป็นน้ำๆเลยอะ เดี๋ยวเราเทออกมาดูเลยกันนะคะ นี่ เว้ย ปุ๋ม นุบ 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 เป็นเหมือน นุบนุบ
น้ำลายเอเลี่ยน
มัน เป็นสไลม์หรือเหมือนคล้ายๆกับน้ำลายเอเลี่ยนเลยนะคะ ปริมาณเยอะมาก ออกเป็นชิ้นๆอะ แยกตัวออกเป็นชิ้นๆ โอ้
มีกลิ่นไหม
อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบ เหมือนน้ำอะ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนอะ แต่เดี๋ยวเอามา พอแยกชิ้นส่วนพอเอามาวางรวมกันอีกทีมันก็จะเป็นจับตัวเป็นก้อนเดียวกันเหมือนเดิม เก็บเศษน้ำลาย เอเลี่ยนใส่รวมกัน นี่จับขึ้นมา นุบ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  สำหรับสไลม์ถังน้ำมันนะคะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ น้องๆคนไหนอยากจะดูสไลม์สูตรใหม่ๆนะคะ ก็กด Subscribe ได้เลย หรือถ้าน้องๆคนไหนอยากจะได้สไลม์แบบนี้ไปเล่นนะคะ ก็เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ ของ Jollykids TV ตามลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะมีแจกให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย